สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงณัฐัญญาเสาแก้ว อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับสองค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงอุรณา กุลหอม กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับสองค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงชัชสาปีเพาะ ศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีหกทับสองค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนนักเรียนของโรงเรียนสมิทธิพงษ์ขอส่งเสียงเล็กๆนี้ให้กับพี่ทหารไทยทุกคนค่ะ
พวกหนูขอส่งกำลังใจเล็กๆให้กับพี่ๆทหารที่เสียสละ เพื่อปกป้องประเทศ แม้พวกหนูจะยังเด็ก แต่พวกหนูก็รู้ว่าหน้าที่ของพี่นั้นยิ่งใหญ่ ขอบคุณที่อดทน
ขอให้พวกพี่ๆทหารปลอดภัย กลับมาหาครอบครัว กลับมาสู่อ้อมกอดของคนที่อยู่ข้างหลัง กลับมาหาพวกเราคนไทยให้ได้มีโอกาสขอบคุณ อย่างสมศักดิ์ศรี
พวกหนูภูมิใจในตัวพี่ๆมากค่ะ พวกหนูจะตั้งใจเรียน โตขึ้นเป็นคนดี เพื่อสานต่อความดีของพวกพี่ สู้ๆนะคะ พี่ทหารคนเก่งของพวกเรา ด้วยรักและห่วงใยจากพวกเราโรงเรียนสมิทธิพงษ์ค่ะ